เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องการอ่านโน้ตในสายที่ สาม นะคะ เวลาเรานับเนี่ยเรานับสายเล็กที่สุดสายหนึ่งสายสองสายสาม อ่ะประกอบด้วยโน้ตอะไรคะอ่าโน้ตสาย D ก็คือไม่ต้องกดนะคะ โน้ต E ก็คือกดแค่หนึ่งนิ้วก็คือนิ้วชี้นี่นี่โน้ต E โน้ต F sharp นี่กดด้วยนิ้วกลางนะคะ โน้ต G กดด้วยนิ้วนาง สังเกตการใช้นิ้วนะคะ โน้ต E อยู่เดียวๆนะคะ ก็คือนิ้วชี้อยู่เดียวๆ ส่วนนิ้วกลางกับนิ้วนางชิดกันนะ และทีนี้เวลาเรากดถ้าสมมติว่ามันมีโน้ตมาให้เราว่า G อย่างนี้ G G G อ่ะเราก็กด G สามครั้ง G G G ถ้า F sharp สามครั้งแล้วก็กดสามครั้ง F F F อ่ะฟัง E E F F เราก็กดอย่างนี้ E E F F E F G E F G ก็คือเป็นอย่างนี้นะคะ ค่อยๆจำตัวโน้ตไปไม่ต้องสับสนนะคะอ่ะอย่างตัวเนี้ย เราจะเห็นใช่ไหมคะว่ามีโน้ตอะไรคะ โน้ต G นี่เราก็กดสามครั้ง G G G กดด้วย นิ้วนางสามครั้งใช่ไหมคะ G G G นิ้วนางกดสามครั้ง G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  นิ้วนางกด ไปทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีโน้ตอะไรคะ F sharp เนี่ยเราก็กดนิ้วอะไรคะนิ้วชี้ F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  อ่ะมาดูข้อนี้นะคะ เราจะเห็นมีโน้ตอะไรคะ G เราจะเห็นเลขสามแล้วก็กดนิ้วอะไร นิ้วนาง G G G เลขสองกด F F F นะเป็นโน้ต F sharp ใช้นิ้วอะไรนิ้วกลาง อ่ะนี้ก็เป็น G G F F ก็เป็นนางนางกลางกลาง ต่อไป G F G ก็เป็นนางกลางนางอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเลยนะข้อต่อมานะเราก็จะเห็นโน้ตอะไรคะ มีโน้ต G กับโน้ต F นะคะ G ก็คือนิ้วนาง F sharp ก็คือนิ้วกลางก็เป็น G G F กดด้วยอะไรคะ นางนางกลาง G G F ก็อะไรนางนางกลาง G G F F นางนางกลางกลาง G F G ก็เป็นนางกลางนางอ่ะเดี๋ยวลองกดตามตามที่ครูพูดช้าๆนะคะเราเริ่มจำได้แล้วว่าเราต้องใช้นิ้วอะไรนิ้วนางและนิ้วกลางนะคะอ่ะลองดูอีกที G G F G G F G G F F G F G ทำได้ไหมคะ พอทำได้ก็ลองสีเลยนะคะ ต่อไป E เราจะเห็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะ เลขหนึ่งก็คือนิ้วชี้ เอานิ้วชี้กดแล้วก็สีตามโน้ตนี้เลยนะคะ E E E หยุด E E E หยุด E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  หยุด เอาละ มาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะมีกี่โน้ตคะ มีอยู่ สามโน้ต เราจะเห็นนะคะ มีโน้ตอะไรคะ มีโน้ต G โน้ต F sharp โน้ต E นะคะ ก็คือนิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ G G F F E E F ก็เป็นอะไรคะ สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง อ่า เห็นไหมเลขสามก็คือนิ้วนาง กลางชี้ นะ นาง นาง กลาง กลาง ชี้ ชี้ กลาง ต่อไป E E F F G G G เป็นอะไรคะ ชี้ ชี้ กลาง กลาง นาง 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 เอาล่ะ ครูหยกจะเปลี่ยนจากการพูดเป็น นางกลางชี้เป็น สาม สอง หนึ่ง นะคะ สาม สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม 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 เอาล่ะ รอบต่อไป เปลี่ยนเป็น G G F F E E F E E F F G G G นะคะ อ่ะ ลองขยับนิ้วแล้วก็ลองสีตามเท่านี้ก่อนนะคะ